เรื่องนี้เกิดขึ้น เล็กสักประมาณ เดือนว่าๆได้แหละนะล้วงกำลังคิดอยู่พอดีว่าอีลาวดีหรือไม่ลาวดีเป็นเรื่องสยองลาวเลยวันนี้ กาประมาณในช่วงที่คืนเดือนมืดซะว่าคืนนั้นจึงล้วงอยู่บ้านเนี่ยนะ ดับอีข้าวนอนเนี่ยเวลาซะว่าถ้าจำไม่ผิดกะประมาณเสทุ่มครึ่งตีสิบครึ่งกลางดึกได้เลย ถึงพอดับอีข้าวนอนนั้นเนี่ยพอล้วงเดินข้าวนอนมันได้ยินเสียงเหยียกอะไรโชว์ซะว่าดังแบบเหยียกล้วงเองเนี่ยแต่ว่ามันได้ยินแบบไม่ชัดถ้อยชัดคำมันนะดังอยู่หน้าบ้านเว้เว้ดังเวงเวงเลยปะเนี่ยก็คือล้วงเอกเลยปะเนี่ยได้ยินหูแบบ หูแววไม้ไม่แน่ใจ ในใจนึงดับอีกค้านดับเลยจึงนึกขึ้นได้แล้ววุบนึกขึ้นมาได้ในใจ จำได้ว่าเหล็กโกนั้นเหล็กสมัยล้วงเด็กๆกันอย่าเคยบอกไอ้นะอย่าว่า เฮ้ลูกบ่าว เวลาต่อนวลนะ ดึกๆนั้นถ้าอย่าไม่อยู่แล้วใครเหยียกกลางดึกนั้นลูกบ่าวอย่าแต่ค้านน่ะ เขาว่าเฮ้ยชูเฮ้ยชูยั่งอ่ะแต่เดี๋ยวผีออกไปเสียถึงเลยนะ ล้วงล่ะ คนลุกอยู่เลยนี่เลยนะ จึงล้วงกันทีนี่พอได้ยินเสียงมันนี่ล้วงกลัวเลยแคบขึ้นเตียนอนพอขึ้นเตียนอนเสร็จแล้วถึงแบบห่มผ้าคลุมมาเนี่ยคลุมตั้งตัวเลยก็นอนรับไปทั้งคืนนั่นเลย ถึงพอรุ่งเช้าหัวเช้าขึ้นมาใช่ไหมล้วงเปิดประตู ออกไปเลยครับหน้าบ้าน ฮ่า เมียนอนกอดม้าอยู่หน้าบ้านไม่ได้เข้าไปในบ้านตลอดทั้งคืนคิดเลย
ไอเอกเล็กขึ้นใส่กูเหยียกมึงไม่ค้านฮะมึงให้กูนอนหน้าบ้านทั้งคืนมึงโดนไหมไอ้เบยไอ้วัวย้อย
ไอ้หัวครก